เอาครับผม รอบบ่ายเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องครับ แฟนๆนะครับ เส้นทางวัวชนนะครับ วันนี้ครับได้รับการอนุเคราะห์นะครับจากสนามชนโคครับ ทุ่งทะเลหลวงครับ
ทุ่งทะเลหลวง สุโขทัย
สุโขทัยนะครับผมคือ โอกาส
ฟังกรรมการก่อนนะครับแยกวัวไปก่อนนะครับกรรมการโอ
ทีมงานได้เข้ามาถ่ายนะครับ แต่เขาไม่ได้ถ่ายทอดสดก็จริงนะครับแต่ว่าเขาได้บันทึกเทปนะครับเอาไว้ให้แฟนๆได้รับชมกันนะครับผม ครับ ขอบพระคุณนะครับ CEO สนามนะครับนายต่อยนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับ
ผู้บริหาร
ผู้บริหารของสนามชนโค ทุ่งทะเลหลวงสุโขทัยทุกท่านนะครับผม รวมถึงพี่เบนซ์ซีดีนะครับที่ ให้คำแนะนำและให้โอกาสนะครับในการเข้ามาถ่ายในวันนี้นะครับผม ครับตอนนี้ ช่วงบ่ายครับคู่แรกครับเข้าสนามมาแล้วนะครับ เป็นการพบกันนะครับระหว่างนะครับ โคโหนดทองคำพยัคฆ์ดาวร้าย ไอ้คำครับ อันนี้จากค่ายโคสอมั่นคงนะครับจังหวัดสุโขทัยครับผม เจอครับโหนดงามพิทักษ์ชัยครับหรือรามี่ครับฝั่งน้ำเงินนะครับค่ายโคสวนปาล์มครับสุโขทัยเหมือนกันครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัล100,000นะครับ100,000 บาทครับ คุณอมรินทร์มีความเห็นไหมครับคุณนี้ครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีอีกแล้วนะครับ
ครับผม
คุณอมรินทร์เดี๋ยวผมไปหาคีย์บอร์ดให้ครับคุณอมรินทร์
ครับ
ครับ
ไม่มีคีย์บอร์ดครับพูดไม่ค่อยเก่งครับ
ไม่ พูดไม่ค่อยเก่งนะครับผม
ครับขอคีย์บอร์ดหน่อยครับ
ได้ครับได้ครับ อันนี้เป็นคู่ที่7นะครับเป็นคู่ที่7ของวันนี้นะครับผมเป็นคู่ที่7ของวันนี้
หรือเป็นคู่ที่หนึ่งของรอบบ่ายครับ
แม่นครับแม่นครับ อันที่หันว่าถ้าตั้งฝั่งแฟนๆหันมาก็อาจจะเหมือนเป็นเขาซบกันมาใช่ไหมครับ พอดีไม่ได้เอาไมค์มา
<laughs>
เลยต้องแปะกันหน่อยครับวันนี้ ตอนนี้ครับกำลังให้แฟนๆได้ดูเนื้อดูตัวน้องๆกันนะครับ
เอาแล้ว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 
ฝั่งแดงนะครับโคโหนดทองคำพยัคฆ์ดาวร้ายไอ้คำครับผมเจอกับฝั่งน้ำเงินครับ โหนดงามพิทักษ์ชัยรามี่ครับผมโอ้โหเปิดหัวมารามี่ใส่ก่อนครับ โอ้โหไอ้คำแบบยอมครับไอ้คำสวนครับเอาจะได้ครับ โอ้โห คู่นี้มันครับกรรมการต้องเป่าให้พี่เลี้ยงเข้าเส้นก่อนนะครับตอนนี้ อ๋อ เปิดหัวมามีไผ่ยอมไผ่ครับไอ้คำกับไม่ยอมรามี่กับเป็นไม่ยอมครับ ตอนนี้ไอ้คำกดดูครับกดรามี่ไว้ครับ รามี่พยายามครับ โอ้โหรามี่พยายามสวนครับมีสวนมีตับโต้ เอาครับ จะได้ครับจดต้องครับทำหาจังหวะแตงนะครับ รามี่บอกแตงไม่ได้หาสวนอย่างเดียวครับ โอ้โห มีสกิดนะครับมีสกิดปลายเขาทั้งคู่ครับผม คู่นี้กำลังม่วนกำลังดีครับ เริ่มกู้ใบมาครับแบบมีง่อมครับแบบมีง่อมครับ อ้าวไอ้คำใส่ครับมาโดนลามีสวนน้อยๆครับ ตอนนี้เริ่มไปได้ประมาณ3 นาทีครับ ไอ้คำกับลามี่ครับไถอยู่ไถไปครับรอไป โอ้โหเสียงเชียร์แฟนๆครับ จะหุ่มเล้าใจเลยนะครับ อ๋อ ลามี่จะแทงคำกับมันยอมนะครับ พอคำจะแทงลามี่ก็เป็นมันยอมครับผม อ้าวจะได้ครับจะได้ครับ เราจะต้องหาเลี่ยมอยู่ครับ แฟนๆลามี่เสียงดังหน่อยนะครับแฟนๆลามี่เสียงดังหน่อย เอาครับ ลามี่จะเข้าข้างครับลามี่จะเข้าข้าง คำยังไม่ยอมครับคำยังไม่ยอม โอ้ ลามี่กดครับลามี่กด ไอ้คำกับยังไม่ยอมครับงัดขึ้นครับ อ้าวลามี่เข้าข้างครับลามี่เข้าข้างครับได้พอครับ ลามี่ได้พอครับได้พอครับไอ้คำก็ยังยันไว้อยู่ครับไอ้คำยันไว้ก่อนครับ ไอ้คำยันไว้ก่อนครับเอาครับลามี่เข้าข้างครับพอครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ้าวไอ้คำยังพลิกมาได้ครับยังพลิกมาได้ครับผม ไอ้คำบอกน้องบัดได้เหมือนกันครับผม ศักดิ์ศรีเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นนะครับ ยอมกันมาได้ครับ เอาครับ ลามี่ หายจังหวะแล้วครับลามี่หายจังหวะครับไอ้คำก็ยังตั้งครับอย่างดีครับ เอาครับ เอาลามี่เข้าได้ข้างผมละได้ข้างละได้ข้างเนาะ ไอ้คำแบบยอมครับผมยังพลิกมาได้อยู่ครับ ไอ้คำสกิดนิดๆครับบอกว่าบันยอมเหมือนกันครับบันยอมครับ
อืม
เหลี่ยมนี้เป็นได้ครับ ยังบัดได้ครับผม ยังได้แค่สกิปปลายฝนอยู่ครับ
เออ
เอาครับ6 นาทีผ่านครับ6 นาทีผ่าน ไอ้คำกับรามี่ครับ ยังหาเลี่ยมหาจังหวะอยู่เลยครับผม รามี่นี่พยายามจะแตงนะครับอย่าพอเข้าข้างอย่างเดียว โอ้โห
อืม
จดจดจ้องจ้องครับรามี่ก็ยังหาเลี่ยมหาจังหวะครับ อ๋อรามี่จะอะไรครับรามี่แบบโอ้เหมือน เอาครับยัง ครับไอ้ทำต่อครับไอ้ทำต่อครับ รามี่กดไว้ก่อนครับรามี่กดไว้ก่อนครับ ไอ้ทำได้ก่อนครับไอ้ทำได้ก่อนครับ เอาครับ รามี่ยังหาเลี่ยมครับยังหาเลี่ยมครับ ไอ้ทำกับเกินดีนะครับวันนี้ ต้องชมฟ้าทั้งสองฝั่งครับ น่าจะฟิตซ้อมมาดี เอาครับไอ้คำจะเป็นครับอ้าวรามี่ได้ยกกำนะครับ ยกกำงามเนี่ยกำครับเอาไอ้ทำไปโยมเหมือนกันครับ โอ้หมุนสิมาครับพิษฟัง เมื่อกี้เนี่ย ไอ้ทำได้ยกนะครับผมรามี่ไปย้อมนะครับ รามี่นี่น้ำเงินนะครับไอ้ทำนี่มัดแดงนะมัดแดงนะ เอาครับ ยังจะต้อง จะได้ครับจะได้ครับ รามี่นี่พยายามอยากเข้าข้างไม่ได้ครับ ไอ้คำบอกยังตั้งรับอย่างดีครับยังบัตรเที่ยงทำครับ เอาครับ เอาครับรามี่พยายามเอาครับไอ้คำไม่ยกไปคำครับ รามี่ว่าใดครับ พยายามมาหลายจังหวะแล้วครับแหงยังเหลือหรือเปล่าครับรามี่ อ้าว สกิดบอกว่าสกิดบอกคนภาคครับว่ายังเหลือยังเหลือครับ เอาแล้วครับ เอารามี่แล้วครับรามี่แล้วครับตอนนี้คอยหาจังหวะครับว่า คอยหาจังหวะก็คอยจะได้ครับ โอ้หาวงค้ามครับหาวงค้ามเหมือนกันบ้านผมห้องหาวงค้ามครับ เอา เอาแล้ว กับไดครับนี่รามี่อ้าวรามี่ได้เกี่ยวครับได้เกี่ยวครับได้ขอครับโอ้เรียบร้อยครับผม รามี่ผมจากความพยายามครับ 3-4 รอบครับผม
เกียรติควายแดง
โอ้โห พอกลางกำครับผมไอ้คำล่นแล้วครับ ตอนนี้ต้องรอครับต้องรอดูก่อนนะครับ กรรมการประกาศให้เกียรติฝ่ายแดงครับผม ไอ้คำจะเอาอะไรครับ ไอ้คำนี่ฝั่งแดงนะครับ ได้เกียรตินะครับเกียรติฝ่ายแดงนะครับเกียรติให้คำเลย อ้าวล่นจุยลุยลุยแล้วเอากันนะ เอาแล้ว หันหัวหนีควายแล้วควายก็ล่นหนีหัวแล้ว เอาครับรามี่ครับรามี่ก็ตามมาติดๆครับ เหมือนย้อมเหมือนกันครับรามี่ อ้าวครับผม ควายโบกมือครับยอมครับอ้าวควายโบกมือยอมเลยครับ เกียรติมาเข้าแล้วนะครับโอเคครับ
โรงงานพิทักษ์ชัยรามี่ค่ายโคสวนปาเป็นฝ่ายชนะครับ
โกโซบอกเลยครับผมโหนดงามพิทักษ์ชัยครับรามี่ครับเป็นฝ่ายชนะไปนะครับสำหรับคู่นี้คู่แรกนะครับของช่วงบ่ายครับผม เดี๋ยวคู่ต่อไปครับผมจะเป็นคู่เอกนะครับของช่วงบ่ายคู่แรกนะครับ ชิงเสื้อสามารถจากนายหานวรนุชครับ
และคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับระหว่างควายแดงขวัญใจภูทับเบิกกับโหนดน้อยร้อยวิชานินจาค่ายโชคสุนทรคู่นี้ชิงเงินรางวัลรวม1
วังแดงบ้านสวนนะครับ
ล้านบาทนะครับ
ครับผม คู่ต่อไปครับผมควายแดงขวัญใจภูทับเบิกครับผม
และรับเสื้อสามารถจากนายหานวรนุชนะครับคู่ต่อไป
จากเพชรบูรณ์ครับ
รองแดงบ้านสวนนะครับ
พบกับโหนดน้อยร้อยวิชาวงเล็บนินจานะครับผม ค่ายโชคสุนทรครับสุโขทัยครับชิงเงินรางวัลเดิมพัน1 ล้านบาทครับ เดี๋ยวครับยังมีเสื้อสามารถโดยคู่นี้นะครับเดี๋ยวรอนะครับคู่นี้ขอเคลียร์งัวออกก่อน